สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเล่นเกมมือถือใหม่ในสโตร์ไทยนะครับ กับเกม Forsaken World ทู นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดเป็นช่วง Close Beta นะครับ ให้เข้าไปลองกันนะสำหรับ Forsaken World ทู นะครับ เอาละเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมเป็นยังไงนะครับ ภาพจะสวยหรือเปล่า แต่เท่าที่เห็นเบื้องต้นนี่มีภาษาไทยแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเนี่ยจะมีเซิร์ฟหนึ่งกับเซิร์ฟสองนะครับ นี่เริ่มมาเราจะต้องสร้างตัวละครนะครับ คลาสตัวละครตอนเริ่มต้นเนี่ยในช่วง Close Beta จะมีอยู่ห้าคลาสด้วยกันนะครับ อีกคลาสหนึ่งมันยังต้องรอนะ อัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่ะ ไปดูคลาสแรกก่อนนะครับ ตัวนักล่าปีศาจนะครับ สามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ เลือกได้นะครับ พลังนี่ก็จะเหมือนกันนะ นักล่าปีศาจนะครับ เป็นตัว damage ระยะใกล้นะครับ ใช้ดาบสองมือนะ ก็จะเน้นเรื่องการรอดชีวิตนะครับ น่าจะเป็นตัวแบบเหมือนสายถึกนะ เน้นรอดชีวิตแล้วก็ควบคุมนะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวมือปืนนะครับ ตัวมือปืนจะเป็นตัวยิงระยะกลางนะครับ ใช้ปืนคู่ แล้วก็มีความว่องไวและแม่นยำนะครับ เน้นการเคลื่อนไหวแล้วก็พลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมาเป็นนักดาบเวทนะครับ โอ้ นักดาบเวทนี่พลังดูค่อนข้างจะสมดุลนะ เกือบจะเท่าๆกันหมดเลย มีแค่ด้านควบคุมที่น้อยไปนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะใช้อาวุธดาบเวทนะครับ โจมตีระยะใกล้นะครับ มันมันเป็นแบบทั้งตัวเวทมนต์แล้วก็ตัวโจมตีกายภาพนะ นี่ ตรงนี้เราสามารถกดดู skill ได้นะครับ ว่าอยากเล่นตัวไหนนะ อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่ ที่นักดาบ เอ้ย นักล่าปีศาจก่อนนะ อ่า นี่คือการโจมตีนะครับ skill เฉือนสะบั้น skill เทพสงครามบุกนะครับ โหเท่ว่ะท่านี้ แล้วก็ความโกรธแห่งพายุนะครับ เน้นแบบดาบหมุนๆเลย ต่อไปเป็นมือปืนนะครับ ยิงต่อเนื่อง ปืนคู่จู่โจมนะครับ เป็นตัวยิงระยะกลางแต่เอาปืนเข้าไปตีเฉย <laughs> พายุเพลิงนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นแบบยิงหมู่นะ แล้วก็นักดาบเวทนะครับ นี่คมดาบระเบิดนะครับ โอ้เป็นดาบคู่ดีกว่า อย่าเรียกดาบเวทเลยอย่างเงี้ย พลังเวททะลวงนะครับ เฮ้ยเท่นะ พูดถึง อันนี้วิญญาณจุตินะครับ โอ้โห นะ ตัวต่อไปนะครับ นักเวทลี้ลับ เน้นการโจมตีรุนแรง โจมตีหมู่นะครับ ตีระยะไกลนะ ทางทางทานน้ำแข็งนะครับ อันนี้เป็นมิติคร่ำครวญ ตัวนักเวทเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่ ซี ซี ได้ด้วยแล้วก็พลังโจมตีเยอะนะครับ อันนี้มิติคร่ำครวญใช่ไหมเป็นสายฟ้านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือพายุน้ำแข็งนะครับ โอ้เทชะมัด สนับสนุนได้ด้วยเหรอตัวนี้ นะ แล้วก็คลาสต่อไปนะครับจะเป็น Blood Rider นะครับ Blood Rider เป็นตัวระยะใกล้นะครับ ใช้เคียวแล้วก็อาจทำให้ damage ที่เราทำได้กลายเป็นเลือดได้เหมือนเหมือนดูดเลือดได้ใช่ไหม ระบำเคียว ยมทูตจุติ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือ จู่โจมแสงดาว อ่า เราเล่นตัวไหนดี จริงตัวนี้ก็ดูเข้าท่านะ ดูดเลือดได้ด้วยนะครับ แม่แต่ชอบตัวเวท แต่ตัวเวทมันเน้นยิงอย่างเดียวนะอะ ไปตัวเวทนี่แหละ สามารถปรับแต่งรูปหน้าตัวละครได้นิดหน่อยนะครับ เอาหัวฟ้านี่ละกัน โอเค ตรงนี้เป็นพวกรายละเอียดสีผิวนะครับ ทรงผมรูปหน้า เอ้ย ปรับได้เยอะเหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าปรับได้ไม่เยอะ รูปหน้า โอ้โห แต่ว่ารายละเอียดยังเยอะเลย <laughs> โอเค อันนี้แหละ อันนี้แหละพอแล้ว ตั้งชื่อกันก่อน
This is the final game in the world.
เสียงพากย์นะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าในตัวเกมมี
The power of the
คำอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ
Click on the quest panel to start your adventure in Kalimdor.
เข้าสู่ตัวเกมกันแล้วนะครับ อ่ะเราสามารถบังคับได้อย่างอิสระนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงนิดนึง ในเกมนี้มีระบบเซิร์ฟย่อยด้วยนะ คือไม่ต้องกลัวว่า เซิร์ฟที่เราอยู่นี่คนจะเยอะไปนะครับ อันนี้คือการโจมตีใช่ไหมอ๋อ แล้วก็พวก skill นะครับ ต้องเก็บเลเวลก่อน เลเวลยี่สิบห้าจะปลดล็อก skill ทั้งหมดนะครับ สำหรับการทำ quest ก็แน่นอนเป็นระบบ auto เหมือนในมือถือทั่วไปเลยนะครับ
The tempests in Kalimdor loom near.
ค้นหาเส้นทาง ทำ quest อัตโนมัติ
Adventurer from distant shores,
ทำ ภารกิจนะครับ
the day will come when your name shines among the stars.
ได้ คาถาเวทมาแล้ว
Halt your steps, ignorant traveler. The Storm Legion is attacking Razandrad once again. If you proceed, the Lionheart Knights won't be able to ensure your safety.
กำจัด monster นี่ไงเราได้ skill มาแล้ว
Evil spirits are at war.
Burst
Use your skills to destroy the enemy.
นี่แน่น้ำแข็งลด speed เรียบร้อย
I apologize for my ask for your help. Please stand with the Lionheart Knights to protect our homeland and drive the deranged Storm Legion out of Raisenbrad.
โดยหลักๆนะครับ ภาพถือว่า ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเสียงภาคเนี่ยเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ
Honor magic show.
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาภาษา ไทยมาหรือเปล่านะ
You are all swallowed by my magic.
ระบบการต่อสู้นะครับ ตัวละครสามารถสู้ได้อย่างอัตโนมัติด้วยนะ โอ้ ใช้มังกรได้ด้วยวะเฮ้ยมีสัตว์ขี่ด้วย โอ้ยอย่างเท่เลย โอ้ นี่พ่นไฟ ต้องปราบไปตัวนั้นให้ได้ก่อน
Requires patience and concentration.
ฮึบ ไม่แน่ ไม่อะมังกรเท่จริง ถ้าได้ไปตลอดก็ดีสิ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะโดนคืนนะครับ มังกรเอาโดนเอาไปแล้ว <laughs> โอ้โดนโดนจับไปแล้ว มังกรเรา ต้องปราบเจ้าเดเซโอให้ได้นะครับ
Honor magic show.
คือตัวเกมมันจะมีระบบสู้ออโต้อยู่นะ หรือว่าเราจะสู้เองก็ได้นะครับ ได้หมดนะ
There is nothing. I want more looks.
คือต้องเน้นเรื่องการหลบหลีกนิดหน่อย โอเค ได้ถุงมือพลังจิตมา เสื้อยาวพลังจิต ประดับหัวพลังจิต โอ้มันเป็น
Finally,
เซตเลยนี่หว่า
we have over as a token of gratitude from the Lionheart Knights, we will offer you a selection of precious mounts to choose from.
พาหนะนะครับ เริ่มต้นมานี่ก็คือเลือกได้สามตัว เขาบอกว่ามันแตกต่างกันแค่รูปลักษณ์ จะเอาหมีอ้วนกลม หมาป่าน้ำแข็งก่อเหล็ก หรือว่าม้าพูดราตรี อันนี้ดูเท่อะ มันมีแบบเหมือนละอองละอองสีทองมาด้วย อันนี้ดีกว่า หมาป่าน้ำแข็งเกาะเหล็ก
Mercenaries Path has unlocked Mount. Collect shards to unlock the function. Besides the cool appearances, Mount will also provide additional stats and passive skill bonuses.
โอเค ไปคุยกับบรูคต่อ นี่ ได้หมาป่ามาแล้ว วิ่งอย่างไวเลย
Oh, these are essential supplies for Rising Red. Perhaps you could lend a hand in repairing our wagons.
มีด่านบอสส่วนตัวด้วยเหรอ โอ้ ก็อันนี้จะเหมือนระบบของ เอ็ม เอ็ม โอ เกมอื่นในมือถือเลยนะ ก็คือเติมเงินครั้งแรกนะครับ จะได้รับพวกอุปกรณ์ที่เป็นสีส้มนะครับ สีแดงกับสีส้มนะ เออ วันที่หนึ่ง อันนี้ได้ได้นี่นะ แล้วก็วันที่สองจะได้พวกของอย่างอื่นนะครับ เป็นพวกชุดแฟชั่นนะ วันที่สามได้ทรงผม โอเค ประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นช่วง close beta อยู่นะ ไว้เดี๋ยวรอเปิดจริงค่อยเติมก็ได้ สำหรับใครที่อยากจะเล่นแนวนี้นะครับ
You must be the champ. Thanks to your help, many of my comrades were spared from death.
มันจะแตกต่างจากพวก เอ็ม เอ็มโอ
Now,
คลาสสิกนะที่แบบ
let me extend a warm welcome on behalf of the people of Raisingrad.
เน้นเรื่องการ บอทเก็บเลเวลใช่ป่ะที่เหมือนแบบเอาตัวไปปล่อยทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยให้มันตีไปแล้วค่อยมาเก็บของเงี้ยแต่อันนี้มันจะเป็นแบบเหมือนการเน้นทำ quest นะครับแล้วก็ไปลงแบบ dungeon ล่าบอสนะ แต่ว่าที่เหมือนกันก็คือสามารถเปิด PVP ผู้เล่นอื่นได้นะ
Although the storm we've been receiving reports of monsters wreaking havoc on our streets, and people are living in fear.
ครับ โอ้พูดถึงมัน ทำฉากดูยิ่งใหญ่อลังการนะเนี่ย
I urge you to investigate this matter.
<laughs> มีแบบเป็นในเมือง ธีมตัวเกมมันสวยดี เป็นเหมือนพวกเมืองหลวงเมืองอัศวินอะไรแบบเนี้ย
And didn't expect you to find the Storm Seal, but your efforts won't hinder our legion from capturing Raisingrad.
ก็อันนี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะสำหรับมือถือแนวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีระบบออโต้ให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเก็บเลเวล หรือว่าการทำ quest ต่างๆนะครับ แต่ก็สามารถยกเลิกได้นะ โอ้พูดถึงตัวศัตรูที่มันออกแบบมาสวยนะดูมังกรยักษ์เงามืดดิอย่างเท่เลยว่ะ นี่ได้รองเท้าผ้าพลังจิต เนี่ยระบบสวมใส่ก็ยังสวมใส่ออโต้ให้เรานะ ครับ
Thank you for destroying the Storm Priest summoning circle.
คือ ถ้าเราไม่กดก็ได้ ห้าวิมันก็ใส่
The Storm Legion's nefarious plans surely extend beyond this.
ให้เองนะครับ
Please continue your investigation.
แป๊บเดียวนี่เลเวลไปสิบหกแล้ว เดี๋ยวหยุดแป๊บอยากดูเรื่องโปรรายวันตรงนี้นิดนึง อันนี้คืออะไร อ๋อเหมือนแบบเติมเงินช่วง ซี บี ที แล้วก็จะไปได้ ไอตัว เขาเรียกอะไรเนี่ยตรงเนี้ย คืนผลึกวิญญาณผูกมัดไอคืนผลึกวิญญาณนะครับ ได้เยอะกว่าปกตินะในช่วงเปิดนะครับอันนี้จะเป็นเติมเงินครั้งแรกเฉยๆโอเค พูดถึงตัวละครมันออกแบบมาดูสวยนะ ใช่ไหมเนี่ย ดูหมาน้ำแข็งดิ มีลวดลายมีฟิงฟิงออกมาด้วย <laughs> อะไรวะเหลืองๆ <laughs> เป็นออร่าออร่า เดี๋ยวลองดูซิว่ามัน มันจะแบบมีตั้งค่าให้มันชัดกว่านี้หรือเปล่านะ นี่มากกว่านี้ได้นะครับสูงสุดแล้วก็ จำนวนผู้เล่นที่เห็นนะครับ โอ้มีเปิดเอฟเฟกต์จอสั่นได้ด้วย <laughs> ปิดเอฟเฟกต์ skill ผู้อื่นได้นะครับตั้งค่ามุมมองค่าต่อสู้ นะครับ มีเยอะเลยรายละเอียดการการปรับค่านะ ฟิลเตอร์ก็ตั้งได้ โอเค เอาประมาณนี้แหละเอาสูงสุดก่อน นะ จริงๆมีพวกโค้ดด้วยนะ แต่สูงสุดนี่ก็ไม่ค่อยต่างจากสูงเท่าไหร่นะ
Blast it! The summoning circle is so close to completion,
แต่ อาจจะเป็นเพราะว่า อันนี้เล่นผ่านโปรแกรมจำลองนะ
but you,
ครับ
you wretched rascal,
ถ้าเล่นในมือถือแรงๆอาจจะ
discovered.
You have collected a lot of equipment.
สวยกว่านี้ โปรแกรมจำลองมันมีขีดจำกัดของมัน
Click to automatically enhance. Very convenient.
Them fast.
โอเค อันนี้ก็คือการตีบวกอุปกรณ์นะครับ มีระบบตีบวกแบบอัตโนมัติด้วย ตีทั้งหมดอะไรแบบนี้ทีเดียว
Right after the Storm League, however, we've received reports about numerous suspicious figures frequenting the Holy Light Church recently.
สงสัยไอ้ บอสส่วนตัวนี้จังเลย อ๋อ นี่ไง บอสส่วนตัวเรา สามารถเข้าไป
Please delve into this matter.
ลุยได้ใช่ไหม เดี๋ยวรับของก่อน อันนี้ไปเลยได้ไหม ตรงไป
Please help us, kind. We must destroy the magic circle immediately.
นี่ ไงเปิดบอสส่วน
Mercenaries Pass has unlocked personal boss challenges.
ตัวแล้ว
Challenge them to get rare equipment and skill talent scrolls. Challenge it now.
เก็บของแป๊บ เปิดบอสส่วนตัวนะครับ นี่ไง
Challenge personal bosses to get a large number of rare equipment and special skill scrolls.
ระบบบอสส่วนตัวนะ ครับ โอ้ราชาปีศาจราตรี
Try it now.
คือบอสมันจะมีแบบเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ก็พอเข้าไปก็จะได้ของนะครับ มันจะมีบอกว่าเป็นของขั้นอะไรเท่าไหร่นะ คือถ้าค่า Combat Power เราเยอะกว่าก็ง่ายแหละนะครับ นี่แช่แข็งมาแล้วบอสก็บอสเถอะ แช่เสร็จสายฟ้า รัวเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จัดการได้แล้ว แล้วก็จะออกจากหน้าห้องบอสส่วนตัวนะครับ ได้คาถาผนึกเวทมาระดับสอง ขั้นที่สอง
That was close. The Storm Legion has extended its talents towards Her Majesty.
นี่มีคนกดลอง skill ด้วย <laughs> หมุนหมุน หมุนหมุนจนเวียนหัว
Eradicate this an ingenious plan. I pray for your success.
ของเรานี่มี skill อะไรบ้าง นี่อันนี้โอ้เป็น buff แล้วก็ skill น้ำแข็งนะครับ โอ้ อันนี้ลืมลืมเขียนหรือเปล่า เขียนว่า เอ โอ อี นะ โอเค มีระบบพวกเครื่องประดับหลังนะ <laughs> นี่แปลงร่างเป็นตัวศัตรูแล้วเนี่ย เพื่อทำ quest นะ
You idiot! I'm sorry, that's quite some news. This will be our golden opportunity to eliminate the Lionheart Knights once and for all. I've spread the word that the Lionheart Knights will launch a full-on attack in two days. If I'm
Who are you? We are about to engage in a large-scale battle today. Outsiders are not allowed here.
ไปลุยกันต่อ โอ้ ตรงนี้มีหน้าโมนะครับ นี่ไง พวกของที่ขายต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงบอสนี่คือเราสามารถเลือกลงอีกได้นะครับ แต่รู้สึกมันน่าจะมีจำกัดนะ นอกจากนี้มันจะมีบอสป่า แล้วก็เส้นทางสถานรับจ้างถ้ำปีศาจอีกนะ แต่ว่าต้องเก็บเลเวลไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ถึงจะปลดล็อกพวกนี้นะ อ่ะ ก็ถ้าใครชอบเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ บนมือถือแบบนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดตัว Closed Beta มาลองได้นะสำหรับ Forsaken World สอง นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ มาลองเล่นคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ หากใครที่ชอบนะ รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ